นางไม่ชอบแมวเพราะแมวชอบเลียนางชอบปลาคาร์ฟเพราะปลาคาร์ฟมันอ้าปากรอ ชอบอย่างนี้มากกว่า แมวมันเป็นสัตว์เลียไง
ไอ้แจ็คทำไมแกเร็วอย่างนี้วะ
เออ พี่โน่นี่เป็นผู้ชายที่เรียกได้ว่า
โดนผู้หญิง
perfect perfect ในมุมหลายๆคนนะ
ใช่
ไม่แต่ใช่ว่าสองคนที่ฉันยอมเนี่ยนะที่แบบวันหนึ่ง
คือ
Club Friday The Series ที่ทำทำอ่ะ
อ่า
พี่โน่หนึ่งพี่หนุ่มกรรชัยหนึ่งสองคน
โอ้
อ๋อนี่เขามีเรื่องเยอะไงเขามีเรื่องเยอะ
เนี่ย สร้างเป็นละคร
โอ้โห
โอ้ย
ครับ
น่าดูมาก
พี่หนุ่มนี่แบบพี่โน่นี่
หนุ่มเนี่ยนะครับหนุ่มนะครับถ้าอยากได้เรื่องหนุ่มถามผม
ถามโน่ถามโน่อยากได้หนุ่มถามโน่
แต่เรื่องพี่โน่ แต่เรื่องพี่โน่อะ
จริงเหรอพ่อรู้เลยเหรอ
ก็ไม่ไม่ได้แพ้หนุ่มนึกออกป่ะวันดีคืนดีตอนนั้นเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ดังๆโดนแฟนถีบตกน้ำต่อมาก็มีอยู่แล้ว
ครับผม
โดนแบบว่าแฟนเก่าขับโอ้นี่นี่เหมือนกันเป็นแล้วเมื่อก่อนผู้หญิงชอบขับรถมาชน
แม่ ขับรถชนอะไรคุณไม่เคยเห็นหน้าหนุ่มติดกระจกนี่ ผมเห็นมากับตาแล้ว
อยู่ในเหตุการณ์
หน้าหนุ่มติดกระจกนี้เลยอะ
โดนมือหรือโดนอะไร
แต่ตัวพี่ก็โดนบ่อย จริงเหรอ
ตบ
เดี๋ยวว่าวันหลังค่อยเอาพี่แต่ตัวพี่เองก็ไม่ใช่จะน้อยน้อยกว่าหนุ่ม
ครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
สมัยก่อนก็แหมขึ้นชื่อเจ้าชู้
แม่มันก็ หนุ่มกับพี่มันรุ่นใกล้ๆกัน
แอบเที่ยวด้วยกัน
เคย
ใช่
อยู่
โดนอะไรหนักสุดพ่อ
ไหมมันก็เจอกันอยู่ฮะ
เคยโดนอะไรหนักสุดเลยแบบว่าจับได้อะไรเงี้ยมีไหมประสบการณ์ครับพ่อ
พี่อ่ะ ก็แค่ขับรถแล้วก็ชน
ขับรถชนพี่โน่
ชอบพี่โน่
โอ้โห
ชนชนรถฮะชนรถ
ชนรถพี่โน่เลยเหรอ
ครับก็รถวิ่งมาอย่างเงี้ยเขาก็อืมเอาแล้วเอาแล้วถอยหลังถอยหลังไม่ทัน พัง
ชนเลย
ครับลงมาแล้วก็หักแว่นตา
ว้าย
อ้าวแล้วคราวนี้คุณจะขับรถกลับบ้านยังไงหนึ่งหม้อน้ำแตกสองแว่นตาหัก
ไปไหนไม่ได้มองไม่เห็น
แล้วแล้วหนุ่มกับผมมาเหมือนกัน
เออ
ชีวิตอาจจะถูกสอนหรือปลูกฝังอะไรมาไม่รู้ไม่กล้าทำอะไรผู้หญิง
ไม่ไม่ทำร้ายเขาอืม
ไม่กล้าไม่ไม่กล้าจริงๆโดนโดนโดนอย่างนี้ตลอดเลย
ก็หนุ่มหนุ่มโดนขับรถชนขาหักไงเธอ เธออยู่ในเหตุการณ์ปะ
หนุ่มก็เป็นหนุ่มก็ไม่ตีผู้หญิง
นี่ไง
จริง
โดนแต่ผู้หญิงตี เออ
ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่แบบเอออดีตนะ
เขาบอกว่านี่คือผู้หญิงมากรีดข้อมือต่อหน้าก็มี
เหรอ
รุ่นนั้นจะเจอบ่อยรักไม่รักไม่รักกรีดข้อมือ
โอ้
อืม
โอ้โหน่าทำซีรีส์นะเนี่ยแม่
อืม ครับ
<laughs> เรื่องราวเยอะมาก
มัน
ได้หลาย
จริง
มันเรื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะ
ตอนได้หลายตอนอยู่
จริง
ให้หนุ่มขอโทษนะหนุ่ม
เดี๋ยวไม่เป็นไรคราวหน้ามาพูดเรื่องพี่โน่บ้าง
ไอ้มาเผาโอ้ยไอ้นี่เผาพี่ผมมันไม่เคยเกรงใจอะไรเลย
เออ
นอกจากสะสมผู้หญิงละพี่โน่เนี่ยนะ
โอ้โหไม่เคยสะสม
ไม่เคยแต่ก่อนแต่ก่อน
พี่ทีละคน พี่ทีละคนไอ้หนุ่มอะทีละหลายๆคน
เออ
ไว้
อ่านี่โยนไปหนุ่ม
แต่พี่โน่เป็นคนที่มีงานอดิเรกเยอะนะสะสมนู่นสะสมนี่ไปเรื่อยเลย
แมวก่อนเลี้ยงของเก่า
ล่าสุดนี่แมว
คือทำอะไรมันชอบแบบเอออย่างคือถ้ามันมีชิ้นหนึ่งแล้วมันจะไม่พอ
ครับ
อ่า
มันจะต้องมีอีกชิ้นมีอีกชิ้นอีกชิ้นนี่คือนิสัยเรา
นี่คือที่คนเจ้าชู้เป็นอย่างนี้
อืม
คือเป็นลูกอีช่างเก็บ
ครับอืม
อะไรก็แล้วแต่ที่พอมันมีแล้วมันอยากมีเพิ่ม
อ่า
ครับพ่อตอนนี้มีแมวกี่ตัวครับ
ตอนนี้ถ้ารวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าตัว
โอ้โห
โอ้โห
มันเริ่มจากอะไรเริ่มเราไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาชอบแมว
เปล่าครับเรื่องของเรื่องมันเกิดจากอยู่คอนโด
ครับ
แล้วมันเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ไม่ได้สมัยคอนโดแรก
อ่าอ่าอ่า
อ่าเขาห้ามเลี้ยง
อืม
เราก็แอบเอาแมวเข้าไปเลี้ยง
สัตว์อยู่แล้ว ครับ
ครับ
เพราะว่าแมวมันไม่กวนใครมันอยู่ในห้องเรา
ใช่
พี่โน่ชอบเลี้ยงสัตว์เนาะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยมันก็เลยติดพันกับแมวมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
อืม
เออ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็โอเค ก็พัฒนามาเรื่อยๆเลี้ยงว่าดูว่าสายพันธุ์ไหนมันน่ารักสายพันธุ์ไหนควรจะอยู่อย่างไร
ครับ อืม
นะครับอย่างอย่างแรกๆนี่เลี้ยงฮิมาลายันก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนมาเป็น เป็น Exotic Short แล้วก็มา Scottish Fold ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่สองสายพันธุ์
โอ้ ครับ
ก็คือ Exotic Short คือไอตัวเนี้ยหน้าสั้นเนี่ยนะหน้าแบนแบบนี้กับกับไออ่า
อืม
Scottish Fold
ก็ที่วันนั้นที่เขาเอามารายการเราไงที่ตัวเป็น
ครับ ก็เป็นทาสแมว
นี่ใช่ไหมก็เป็นแส
แสนๆน่ะเออ
เป็นแสนแสนเป็นทาสแมวอ่ะ
ตัวเป็นแสนๆเลย
แล้วพี่เลี้ยงกี่
แล้วมันจะมี
นี่ไอตัวซ้ายไอตัวซ้ายเนี่ยไอซิก้านี่คือไอตัวพ่อพันธุ์ที่เอามาจากสเปน
ตัวตอนนั้น
เนี่ยตัวเนี้ยสวย
ตัวนี้ก็เป็นแสนครับ
ตัวเนี้ยสวย
อืม
ตัวนี้เขาก็เป็นแสนเหมือนกัน
เห็นบอกจะมีคอนโดแมวด้วยเอ้ยมีเขาเรียก
ทำ
ทำ
ว่าอะไร
โรงแรมแมวรัฐจะทำ
คอนทำโรงแรมแมว
ทำโรงแรมแมวโรงแรม
สร้างโรงแรมแมว
โรงแรมแมวอยู่ครับกำลังทำอยู่
แมว อ๋อโรงแรมแมว
เป็นยังไงพี่คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไง
ก็คือสมมุติว่าใครที่เลี้ยงแมวแล้วอยากจะเอาแมวเวลาไม่อยู่บ้าน
เออเออ
ครับ
อยากเอาแมวเอาแมวมาฝากไว้กับเรา
อืม
ก็เอามาฝากได้เราก็มีห้องให้เลือกแต่ละห้องก็แล้วแต่
มีกล้องวงจรปิดให้ดูไหม
ผู้ปกครองชอบแบบไหนมีกล้องวงจรปิดส่วนตัวให้ดู
อ่า
ก็ต้องรัก
นะครับแล้วก็รับรับอาบน้ำ
ทำไมทำไมถึงแต่ละห้องไม่เหมือนกันได้แรงบันดาลใจจากอะไร
จากโรงแรมม่านรูดโอ้
ครับ
ยไม่ใช่โถเอ้ยไม่เอาอย่างนั้น
คุณน็อตคุณน็อตคุณน็อต
คือเข้าใจไหมว่าคนเลี้ยงแมวอ่ะความชอบมันแตกต่าง
ครับ จริง
ครับ
บางคนชอบห้องแบบนี้บางคนชอบแบบนี้
อืม
คือแมวเนี่ยจริงๆเขาไม่รู้หรอก
เออเออ
เขาไม่รู้เรื่องใช่เขาไม่รู้
ขอให้มีของเล่นในที่เขาปีนป่ายอะไรได้เขาเออ
ใช่ที่มันมีปีนป่ายของ
ใช่
เขาก็จะอยู่ของเขาได้อยู่แล้วแต่ความรู้สึกของเจ้าของมันสำคัญกว่า
ครับ อื
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีห้องที่เป็นให้เลือก
ม ได้เห็นแมวอยู่ในห้องแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
คุณมดดำไม่เลี้ยงแมวเหรอคุณมดดำทำไมอ่ะ
ฉันมีเอานี่ไงไม่ต้องอะไรเก็บจับมาปล่อยบ้านฉันเต็มไปหมดแล้วพี่โน่
เหรอ
คนนั้นโดนหมาแมวตัวนี้โดนรถจริงๆ
อ๋อ
อืม
นางไม่ชอบแมวเพราะแมวชอบเลียนางชอบปลาคาร์ฟเพราะปลาคาร์ฟมันอ้าปากรอ <laughs> ชอบอย่างนี้มากกว่า แมวมันเป็นสัตว์เลียไง
ไอ้แจ็คทำไมแกเร็วอย่างนี้วะ
เออ
เร็วเนาะพี่โน่ทุกวัน
แล้วแมวแล้วแมวนะลิ้นสากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพ่อพ่อไม่ต้องรู้ลึกขนาดนั้น ใจเย็นใจเย็นพ่อ